สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับป้าต๋อยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าต๋อยจะมาแนะนำการทำซับไตเติลในวิดีโอนะคะด้วยโปรแกรม Adobe Premiere ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราก็มาใช้โปรแกรม Adobe Premiere กันเลยแล้วกันนะคะ ว่าสามารถทำซับไตเติลได้อย่างไรนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ก็ให้เปิดโปรแกรม Adobe Premiere ขึ้นมานะคะ อันดับแรกเลยก็จะลองทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ไปที่ไฟล์นะคะ New แล้วก็เลือกโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ สมมุติว่าเราจะตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้ว่าเป็นคุย IT กับป้าต๋อย สมมุติว่านะคะเราจะทำ title อันแรกก็เก็บไว้ที่ไหนเขาจะถาม location ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็เลือก location ก็คือเราจะเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C 1 Video New ต่อยนะคะ เราเลือกโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นิดนึง เราจะทำให้ Capture Video ให้เป็นแบบ SDV นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคเลยค่ะ สมมุติว่าเราจะทำการสร้างวิดีโอมาสักอันหนึ่งนะคะ วิดีโอเราก็ไปดึงเอาไฟล์ที่เราจะทำวิดีโอขึ้นมาอันดับแรกเลยป้าต๋อยส่วนใหญ่ป้าต๋อยก็จะดึงอันนี้นะคะ ไฟล์อันนี้เข้ามาปั๊บเป็น title ใช่ไหมคะ เราเลือกขึ้นมาอันนี้เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ เราก็ลากเอามาวางไว้ในไทม์ไลน์นะคะ ถัดมานะคะ เราก็จะไปดึงอีกไฟล์หนึ่งนะคะ ง่ายๆเลย เราก็ไปเปิดโฟลเดอร์ที่มีรูปภาพที่เราต้องการนะคะ เราจะเอาโลโก้คุย IT กับป้าต๋อยเข้ามา แล้วก็ลากเข้ามานะคะ ไว้ที่บริเวณโปรเจกต์ทางด้านซ้ายล่างของจอ เรียบร้อยแล้วก็ลากบล็อกไปวางตรงนี้ต่อกันเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราลอง run หรือว่าเราลองเล่น play video นะคะ เราลอง play video โดยการคลิกที่ปุ่มนี้นะคะ play video รู้สึกว่าวิดีโอของเรายังไม่เต็มหน้าจอใช่ไหมคะ ยังแข็งๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราขอ stop นะคะ เราจะทำการทำรูปภาพ 2 รูปนี้ให้เต็มจอนะคะ เราก็คลิกที่ภาพแรก แล้วก็คลิกที่ภาพที่ 2 นะคะ แล้วก็คลิกขวาของเมาส์ที่บริเวณภาพใดก็ได้ แล้วเราก็มาเลือก Scale to Frame Size นะคะ คลิกปั๊บ สังเกตเห็นว่ารูปภาพก็จะเต็มจอนะคะ เราลองเลื่อนกลับมาดูเห็นไหมคะ โลโก้ คุย IT กับป้าต๋อยนี่ก็จะเต็มจอให้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเพิ่มวิดีโอ เราก็ไปหาวิดีโอที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราทำไว้นะคะ สมมุติว่าป้าต๋อยจะเอาวิดีโออันนี้นะคะ อ้าว โลโก้ได้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเพิ่มวิดีโอก็ลากวิดีโออันนี้มาวางนะคะ วางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเราก็จะดึงวิดีโอลากเลยนะคะ มาวางต่อจากโลโก้ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลอง play ดูนะ กดที่ play ตรงนี้ดู วิดีโอเราทำไมเล็กจังเลยนะคะ ขอให้เต็มหน้าจอแล้วกันนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกที่วิดีโอแล้วก็คลิกขวาของเมาส์นะคะ แล้วเราก็เลือก Scale to Frame Size ค่ะ วิดีโอของเราก็จะอยู่เต็มจอใช่ไหมคะไหนลองเล่นวิดีโอดูสิคะ เล่นวิดีโอดูนะคะ โดยการคลิกที่ปุ่มนี้หรือจะกดที่ Space Bar ก็ได้นะคะ พอเล่นไปสักพักนะคะ สมมติว่าเราจะตัดวิดีโอสักเล็กน้อยนะคะ ตอนใกล้จะจบนะคะ เราจะตัดวิดีโอ เราก็จะ ให้วิดีโอหยุด เราก็กด stop นะคะ สมมติว่าเราจะตัดตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ กด stop นะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนตรงนี้ดูได้นะคะ ว่าเราจะตัดตรงไหนนี่นะคะ สมมติว่าเราเลื่อนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตัว playhead ตรงนี้นะ เราลองเลื่อนดูค่ะ playhead เลื่อนมาสุดท้ายเลย สมมติว่าเราจะตัด ตรงนี้ลองดูซิ สมมติว่าเราจะตัดบริเวณสุดท้ายเราเลื่อนมา ตรงหันหน้ามาตรงนี้เราจะตัดเราไม่อยากจะเห็นหน้านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่านางแบบหน้าดำมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดตรงนี้ทิ้ง เราก็เอาเมาส์มาคลิกที่ตรงใบมีดโกนตรงนี้นะคะ หรือจะกดตัว C ก็ได้นะคะ พอคลิกปุ๊บเมาส์เราเปลี่ยนเป็นใบมีดโกนเราก็เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะคะ คลิกเสร็จเรียบร้อยเราก็เปลี่ยนเมาส์ตรงนี้ใหม่นะคะ ไม่ให้เป็นใบมีดโกนละ เราจะมาเลือกที่ลูกศรตรงนี้ให้เป็น selection tool แล้วก็คลิก selection tool แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะคะ แล้วกดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ด เสร็จเรียบร้อยนะคะ สมมุติว่าคลิปวิดีโอของเรามีแค่นี้นะคะ เราก็จะนำคลิปวิดีโออันนี้นะคะ ไป เดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ เพิ่มนิดนึง เราขอคลิกกลับมาที่เริ่มต้นวิดีโอนะ เราคลิกปุ่มนี้นะคะ เขาบอกว่า go to in นะคะ เราก็คลิกปั๊บ ให้มาเริ่มต้นใช่ไหม ก่อนที่จะนำเข้าวิดีโอนี้เราอยากจะใส่เอฟเฟกต์สักเล็กน้อย ให้เรามาคลิกที่เอฟเฟกต์ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกเป็น video transition ตรงนี้นะคะ แล้วขอเลือกเป็นอันแรกเลยแล้วกันนะคะ 3D motion ตรงนี้ แล้วเราต้องการที่จะเลือกเอฟเฟกต์แบบไหนนะคะ จริงๆมันมีเยอะแยะมากมายนะคะ เราสามารถเลือกพวกนี้ได้นะคะ แต่สมมติว่าอันนี้อยากจะเลือกอันแรกแล้วกันนะคะ เราก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้แล้วกดลาก แล้วก็มาปล่อยตรงนี้นะคะ ปล่อยตรงข้างหน้าเลยนะ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะ อันที่2สมมติว่าอันที่2เราจะเลือกอันนี้นะคะเอามาวางส่วนต่อระหว่างคลิปที่1กับคลิปที่2หรือว่ารูปที่1กับรูปที่2เอาวางตรงกลางเลยแล้วกันนะเรามาลองเล่นวิดีโอใหม่สิคะลองเหลืออีกอันนึงมาถึงก่อนจะถึงวิดีโอเราก็อยากจะ ได้ transition เหมือนกันนะคะตอนนี้เราจะเลือกอันไหนดีสมมติว่าลองเลือกดู เราอยากได้อันไหนสมมติว่าอยากได้อันนี้แล้วกันนะ ลองเลือกดูค่ะสมมติว่าอยากได้อันนี้เราก็กดเมาส์นะคะกดลากแล้วก็มาปล่อยระหว่างคลิปวิดีโอตรงนี้นะคะปั๊บ วางเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราลอง play วิดีโอสิคะกด space bar ก็ได้นะคะเห็นไหม วิดีโอของเราก็จะมีลูกเล่นใช่ไหมคะจะไม่แข็งเกินไปเห็นไหมมี transition เป็นแบบ ให้ เราเลือกตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ สุดท้ายเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อย นะคะ สมมุติว่าตอนนี้วิดีโอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรากด stop นะคะเราจะทำการ export วิดีโออันนี้นะคะ นะเดี๋ยวนะวิดีโอของเราสมมติว่าเรากลับมาที่เริ่มต้นก่อนแล้วกันนะตรงข้างหน้านี้นะคะ ขอใส่เป็น เสียงนิดนึงแล้วกันนะคะขอเพิ่มเสียงนิดนึงกด stop นะคะแล้วก็จะไปหาเสียงนะคะไม่ใช่หาเสียงเหมือนสสนะคะจะไปหา intro อะค่ะ intro ของวิดีโอนะคะเป็น sound effect อะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวขอหานิดนึงนะคะอยู่ที่ไหนบ้างที่มีนะคะ ตรง sound ตรงนี้น่าจะมีนะคะนี่เขาบอกว่า sound มี sound อยู่หลายตัวนะคะเพราะฉะนั้นขอดึง sound มาสักตัวหนึ่งนะคะ sound effect ตรงนี้ลากเข้ามาวางไว้ที่ตรง ในส่วนของโปรเจกต์นะคะแล้วก็จะนำ sound ตรงนี้นะคะลากต่อเข้าไปไว้ในที่ไทม์ไลน์ค่ะ ตอนนี้เราก็มาลอง test ดูนะคะว่า sound ของเราโอเคไหม กด Space Bar นะคะหรือกดตรง Play ก็ได้ปั๊บ พอ sound มาถึงตรงนี้เราจุดตรงนี้นะคะเราก็กด stop นะเราจะตัดเสียงตรงนี้ออกเราก็กดที่ใบมีดโกนเหมือนเดิมใช่ไหมคะแล้วเราก็ตัดตรง sound ข้างล่างตรงนี้นะตรงนี้เราไม่ใช้เราก็คลิกเมาส์เราก็ตัดทิ้งไปนะคะส่วนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเติมที่เป็นแคปชั่นหรือว่าซับไตเติลทีหลังนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอ export ไฟล์อันนี้ก่อนก่อนจะ export เดี๋ยวขอไปสุดท้ายก่อนแล้วกันนะคะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีการ เพิ่มเสียงเข้ามาอีกนิดนึงนะคะก่อนจะเพิ่มเสียงขอเพิ่มโลโก้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะรู้สึกว่าจะมีโลโก้อันใหม่เดี๋ยวเราไปดูขอดูโลโก้อันใหม่นิดนึงนะคะว่า น้องอติรัตน์นะคะเขาทำโลโก้อันใหม่มาให้ดูซิว่าเก็บไว้ที่ไหนนะคะ จะหาเจอไหมเนี่ยนะคะน้องป๊อกใจดีมากเลยนะคะทำโลโก้มาให้พี่ต๋อยใหม่แต่พี่ต๋อยจำไม่ได้แล้วว่าเอาไว้ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ยจำไม่ได้ถ้าจำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องหานะคะเดี๋ยวเอาอันเก่านี้แล้วกันนะคะโลโก้ เราก็จะเลือกสุดท้ายก็จะใส่โลโก้อันนี้ไปปิดท้ายตอนจบนะคะ แล้วเราก็เอาอันนี้มาวางต่อตรงนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะคะเสียงนะคะเสียงเอาเสียงมาวางอีกทีนึงตอนจบเหมือนกันนะคะเราก็เลื่อนเสียงมาตรงนี้ แล้วเราก็จะตัดนะคะเราก็จะเลื่อนมาเพื่อที่จะตัดเสียงตรงนี้ออกใช่ไหมคะเราก็มาคลิกที่มีดโกนแล้วก็คลิกตัดนะคะแล้วเราก็มาคลิกที่ลูกศรตรงนี้นะ selection แล้วก็คลิกตรงนี้นะเมื่อกี้เราตัดยังคะเรายังไม่ได้ตัดใช่ไหมจับใบมีดโกนมาตัดชับชับชับเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยก็มาเลือก selection tool แล้วก็มาคลิกตรงนี้แล้วก็กด delete ลบเสียงนี้ออกไปนะคะหรือถ้าเราอยากต้องการที่จะให้เสียงมันแบบว่า ค่อยๆแผ่วลงเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะเพิ่มนิดนึงนะคะสมมติว่าเสียงตรงนี้ใช่ไหมคะเราจะปรับเสียงเรามาคลิกตรงนี้ค่ะที่เป็นบอกว่า pen tool นะเราคลิก pen tool ปุ๊บเอาเมาส์มาคลิกภายในเส้นเสียงตรงนี้นะคะสมมติว่าเราจะลดระดับเสียงให้เราเอาเมาส์มาคลิกที่เส้นเสียงตรงนี้ปั๊บนะคะแล้วก็มาคลิกที่เส้นเสียงตรงจุดที่เราจะให้ลดระดับความดังลงนะคะเราก็คลิก2จุดแล้วเราก็เอาเมาส์เนี่ยค่ะมาดึงให้มันค่อยๆหรี่ลงนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการลด เสียงให้เบาลงนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาที่ selection toolbar เหมือนเดิมนะขอมากลับที่เริ่มต้นค่ะ ของเราอยู่ตัวนี้เราลองเริ่มเล่นดูนิดนึงนะคะลองเล่นหรือกด space bar ก็ได้นะคะให้วิดีโอเราเริ่มเล่นค่ะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะสมมติว่าไปจบที่สุดท้ายใช่ไหมคะตรงนี้นะคะเราจะให้จบตรงนี้เวลาที่เราจะบางทีเราอาจจะลืมใช่ไหมคะเผื่อมีข้อมูลที่มันล้นลงมาเนี่ยมันจะทำให้การ render ของเราผิดพลาดเพราะฉะนั้นการ render นะคะขอกลับไปที่เริ่มต้นนะคะเราขอ mark ตรงนี้นะคะเราชี้ดูเขาบอกว่า mark in ใช่ไหมคะหรือจะกดตัว I ก็ได้นะคะเราคลิกปั๊บแล้วสุดท้ายนะคะเราคลิกตรงนี้ไปสุดท้ายของคลิปเอาอยู่ตรงนี้เราก็ตรงนี้บอกว่า mark out ใช่ไหมหรือกดตัว O ก็ได้นะคะคลิกปั๊บจะได้รู้ว่าขอบเขตวิดีโอของเราอยู่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการนะคะเลือกที่ไฟล์แล้วก็ export นะคะ export เราจะทำการ export ให้เป็นวิดีโอแล้วก็คลิก export นะแล้วก็เลือก media ค่ะ รอแป๊บหนึ่งสักครู่เดียวนะคะเขาจะขึ้นมาให้เรา export นะคะ เขาจะให้เรา export ใช่ไหมอ๋อก่อนที่จะ export ลืมเลยค่ะป้าต๋อยขอ cancel ออกไปก่อนนะเนี่ยคนแก่ก็จะลืมลืมหลงหลงนะคะเพราะฉะนั้นขอปิดไปก่อนนะคะตรงนี้ยังไม่ export ค่ะขอเพิ่มก่อนที่จะ export นิดนึงเอามาที่เริ่มต้นวิดีโอนะคะถ้าเผื่อจะเพิ่มข้อความเข้าไปในวิดีโอนะคะให้ทำอย่างนี้ค่ะมาที่ไฟล์นะคะให้คลิกที่ไฟล์แล้วก็เลือก new ค่ะแล้วก็มาเลือกนะคะเป็น legacy title นะคะคลิกปั๊บ เขาจะขึ้นตรงนี้มาเราก็จะบอกว่าเป็น สวัสดีหรือว่าเป็นแนะนำนะคะอันนี้เป็นเปิดตัวแล้วกันนะคะเราจะบอกว่า เป็นวัตถุประสงค์แล้วกันนะคะวัตถุประสงค์ แล้วกดโอเคเลยนะคะ เราก็จะทำการสร้างข้อความที่เป็นวัตถุประสงค์ตรงนี้แนะนำเป็นหัวเรื่องนิดนึงนะคะสมมติว่าเราจะพิมพ์ตรงนี้ลงไปนะคะเอาเมาส์มาคลิกเลยนะเราคลิกตรงนี้ปั๊บเราจะบอกว่า เป็นการสร้างพอดีนะคะตัวหนังสือของเรายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นฟอนต์ภาษาไทยเพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนเป็นฟอนต์ภาษาไทยนิดนึงนะคะเราก็ลากเมาส์ตรงนี้ปั๊บเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์ตัวนี้ให้เป็นภาษาไทยนะคะเมื่อสักครู่สมมติว่าเราเลือกเป็นอันนี้นะคะ ดีลิเนียอะไรเนี่ยนะคะเราคลิกเข้าไปแล้วก็ขยายฟอนต์ให้มันตัวโตนิดนึง นะคะเราก็จะมาพิมพ์ตัวนี้ต่อนิดนึงว่าเป็นการสร้าง เป็นการสร้างซับไตเติลนะคะ ปรับให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ SUBTITLES การสร้างซับไตเติล ในวิดีโอแล้วกันนะคะใน วิดีโอ ด้วย โปรแกรม Adobe Premiere นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะปรับสีแล้วก็ ตรงนี้ไม่ได้ใช้เราก็ขยับมาตรงนี้ก็ได้นะคะส่วนว่าข้อความตัวนี้เราอยากให้อยู่กึ่งกลางใช่ไหมทางด้านซ้ายมือตรงนี้เขามีให้ปรับค่ะว่าให้อยู่กึ่งกลางนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเลือกสีนิดนึงนะคะเราก็ทำการเลือกสีว่าเราจะเลือกสีอะไรนะคะเราก็ทำการเลือกสีตรงนี้ปั๊บ ให้เป็น2สีแล้วกันนะคะข้างบนเป็นสีขาวข้างล่างเป็นสีชอบสีอะไรก็เลือกไปจะว่าเป็นสีฟ้าแล้วกันนะคะเราก็เลือกโอเค นะคะเราก็ได้สีฟ้าเป็น2สีนะคะตรงนี้ปั๊บเราเลือกซับไตเติลปั๊บตรงนี้เราจะขอเป็น2สีใช่ไหมคะเป็น linear แล้วข้างล่างขอเป็นสีฟ้านะคะเราก็เลือกสีที่เราต้องการปั๊บ หรือจะสีน้ำเงินก็แต่ใครชอบสีอะไรก็เลือกกันไปนะ จะว่าเป็นนี้ละกันโอเค เราก็จะได้เป็นขอเป็นตัวหนาแล้วกันนะคะตัวหนาเลือกตรงไหนเลือกตรงนี้ค่ะให้เป็นโบรนะคะตัวนี้ให้อยู่กึ่งกลางเราก็เลือกกึ่งกลางนะคะเสร็จเรียบร้อยการสร้างซับไตเติลนะคะในวิดีโอ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกปิดตรงนี้ไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ลากตรงนี้ค่ะมาวางค่ะลากมาวางตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะ ลองมาเล่นดูนะแล้วก็เล่นวิดีโอเลยนะคะเราลองเล่นวิดีโอดู กด space bar อ้าวเราลืมเลยนะซับไตเติลมันทับกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ขอหยุดก่อนนะคะหยุดแล้วเราก็จะทำการเลื่อนวิดีโอของเรานี่นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะเลื่อนวิดีโอนะ เราขอทำการ ย้ายวิดีโอตรงนี้ไปข้างหลังก่อนนะงั้นเราขอย้ายวิดีโอไปข้างหลัง สมมติว่าอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นซับไตเติลซับไตเติลมานิดนึง ปั๊บ แล้วตรงนี้เราก็ย่อเข้ามานะคะย่อเข้ามาให้เล็กๆเสร็จแล้วเราก็เริ่มไปเลยนะคะเริ่มเล่นนะคะปั๊บ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ อย่างนั้นเดี๋ยวต้องทำการขยับตรงนี้ก่อนนะคะขยับตรงนี้ก่อนเพราะว่าของเรา ขยับไปขอกลับมานิดนึงเอามาต่อกันนะ ขอดูใหม่นะ ตรงนี้ ขอใส่ตรงนี้นิดนึงนะคะเป็นเลือกเป็นแล้วแต่ใครชอบนะคะเอาเป็นเหมือนกันแล้วกันนะคะ ปรับวิดีโอปรับวิดีโอเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เป็นคลิปใช่ไหมคะเป็นคลิปเอานี้แล้วกันนะคะเอาให้เหมือนกันเลยนะคะ transition ไป เลยนะคะลองเล่นดู แล้ววิดีโอเราจบตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะเราสุดท้ายเนี่ยไปดูซิวิดีโอเราสุดท้ายเป็นยังไง มาถึงตรงนี้ ถ้าเผื่อเราจะทำการ Copy ข้อความตรงนี้นะคะเราสามารถทำได้โดยการ กด Ctrl C นะคะแล้วก็กด Ctrl V ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนจากวัตถุประสงค์ที่เป็นบอกว่าโปรดติดตามนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อว่าโปรดติดตาม ตอนต่อไป เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาที่เป็นบอกว่าโปรดติดตามตอนต่อไปตรงนี้มาวางไว้สุดท้ายตรงนี้นะคะ มาวางไว้ตรงนี้ปั๊บเราก็จะเปลี่ยนข้อความใช่ไหมคะตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนจากการสร้างซับไตเติลมาเป็นโปรดติดตามตอนต่อไปแล้วก็ double click ตรงนี้เลยนะแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนข้อความตรงนี้ว่า โปร
ติดตาม โปรดติดตาม ตอน ต่อไป
ดติดตามตอนต่อไป เสร็จเรียบร้อยแล้วข้างล่าง ที่เว็บไซต์นะคะ ที่ เว็บไซต์ http://live.ku.ac.th เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ตรงนี้ถ้าอยากจะปรับให้สีขาวเยอะหน่อยแล้วก็เลื่อนตรงนี้มานิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ปิดตรงนี้เลยนะเราก็จบแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็จบเรียบร้อย ถ้าอยากจะปรับ ดึงเสียงมาตรงนี้หน่อยแล้วก็ปรับมาได้นะคะ หรือว่าเสียงตัวนี้จะดึงขึ้นมานิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยปรับเสียงขึ้นนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการ Export ใหม่นะ แต่ตรงนี้เราทำ Mark in Mark out ไว้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแล้วนะ Mark in Mark out ขอแก้ไขนะเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือก Mark in Mark out ตรงนี้ clear นะคะ เราเลือก clear in และ out แล้วเราก็มาทำใหม่นะ เราก็มาที่เริ่มต้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็ Mark in นะ แล้วก็ไปสุดท้ายค่ะ แล้วเราก็ Mark out ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย เราจะทำการ Export แล้วนะ เราก็มาที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ Save As Save As ไว้ชื่อเดิมแล้วกันนะคะ เรา save ปั๊บเอาชื่อเดิมนะคะตอบ yes เลยนะคะ ต่อไปพอ save เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไม่แน่ใจกด save อีกทีหนึ่งแล้วเราจะทำการ Export ทำไง เรามาที่ไฟล์ แล้วก็มาที่Export นะคะ แล้วก็มาเลือก Media นะคะ แล้วเราก็มาตั้งชื่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น Output นะคะ ที่เราจะตั้ง เราก็บอกว่าเป็น คุย รายการคุย IT กับป้าต๋อยนะคะ เราคุย IT กับป้าต๋อยเป็น EP 15 นะคะ เรื่องอะไรคะ เรื่องการทำ
พอเร่งเนี่ยบอกเร่งอะไรล่ะ
ซับไตเติล นะคะ แล้วก็กด save ไปนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ขอให้เป็น เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ขอเป็นออก YouTube แล้วกันนะคะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ Export ได้เลยนะ เราเลือกตรงนี้นิดนึง แล้วเรา ก็
เร่งไง
<laughs> เลือกตรงนี้นะคะว่า
บริษัทแล้วเร่งนะ
เป็น Export นะคะ เราเลือกตรงนี้ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลือก ตรงนี้นะคะว่าเป็น Export เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว รอสักครู่ใหญ่ๆ เดี๋ยวเราก็จะได้วิดีโอแล้วนะคะตอนนี้เราขอ มาที่ Stop Video นะคะปั๊บ ตรงนี้แล้วเราก็จะมาหยุดวิดีโอของเรา ตอนนี้เราก็สามารถที่จะทำคลิปวิดีโอสั้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยการทำหัวข้อไตเติลเรื่องนะคะเดี๋ยวเราจะนำไฟล์อันนี้ไปทำซับไตเติลอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาพบกันในการทำซับไตเติลนะคะอันนี้ทำหัวข้อเรียบร้อยแล้วนะคะขอยุติการบันทึกแค่นี้ค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ